กลับมากับพี่นาคสี่เป็นไงบ้างคะทุกคน พี่ไมค์ค่ะพี่ไมค์ค่ะ
ครับผมก็ดีใจครับที่ใกล้แล้วที่คนจะได้ชมภาพยนตร์เรื่องพี่นาคสี่แล้วก็เป็นการเดินทางครั้งใหม่ของพวกเรานะครับ แล้วก็ความสนุกความฮาความหลอนมีเหมือนเดิม และก็มีมากกว่าเดิมด้วยเพราะเราได้ทัพนักแสดงมาเพิ่มด้วยครับ
นนทนนท์
ภาคนี้เอากี่ร้อยล้านครับ
เอาเอ็ม400ว่าไป
ภาคนี้ขอ week แรกขอเปิดที่500 ล้านก่อน
ก็คือแซง
มันสุด
แซงเลย
อยากให้แบบว่าให้มันทำงานของมันเองอะไรเงี้ยไม่ได้คาดหวังว่าตัวเลขจะเท่าไหร่
แต่ภาคนี้มัน ข้นขึ้นหรือว่ายังไงบ้าง
ภาคนี้มีความเข้มข้นขึ้นครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของชีวิตของตัวคุณด้วยของคุณโตอะไรเงี้ยที่มันเป็นเรื่องของมิตรภาพเรื่องของเพื่อนเรื่องคำสัญญาอย่างไรตัวอย่างจะเห็นเรื่องคำสัญญาอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอยากให้ไปดูในหนังจริงๆแต่ว่าทุกคนมีความเกี่ยวพันกับพี่นาคทั้งหมดรวมทั้งตัวนักแสดงที่อย่าง อินทนนท์นะครับอินทนนท์กับคุณรัฐที่มาใหม่ ก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับพี่นาคด้วยครับ
ทีมเป็นยังไงบ้างได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่ง
รู้สึกดีที่ได้กลับมาร่วมกันทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นน้องน้องใหม่หรือว่าเด็กเก่ากันหมดอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเต็มที่ ค่ะ
แล้วภาคนี้เรามีสีสันมีเด็กน้อยๆ
ใช่ก็มีน้องๆเข้ามาด้วยแล้วก็มีเด็กเก่าเด็กใหม่เด็กแล้วก็มีน้องใหม่ น้องจมูกใหม่นะ
ไม่ใช่
น้องอะไร
นนท์หรอนักแสดงหน้าใหม่
นักแสดงหน้าใหม่นักแสดงหน้าใหม่แบบใหม่
ก็เราเป็นมิติใหม่ที่เราจะได้เห็นว่าหน้าเราอาจจะไม่ได้คอนมาก แต่การแสดงยัง continue อยู่
อยากถ้าทุกคนอาจจะไม่ติดตามเรื่องพี่นาคอาจจะให้ไปติดตามว่า ระยะเวลาเกือบ2 ชั่วโมงเนี่ยหน้านนท์หน้าไหนคือหน้าจริงค่ะ
แรงเกินนะพี่แต่จริงตามนั้น
สู้เอ็มได้ไหม
อะไรนะคะ
สู้เอ็มได้ไหมในเรื่อง
ถ้าความสวย
ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะตัดออกเลย
พี่ให้หนูพูดค่ะทางหนู ก็หมายถึงว่าเราก็ตั้งใจเพราะเราสองคนก็พยายามทำให้มันต่างกันเพราะว่า character เราใกล้เคียงกันมากด้วยแบบการวีดการด่าและความเซ็กซี่ของเรามันทะลุเกินนะพี่เนาะ จมูกทะลุอะไรอ่ะ ขอโทษครับ
นี่นะลูก รอบนี้
ความเซ็กซี่เหรอฮะ
ไม่ใช่
ครับอะไรนะ
พัฒนาการจาก
อ๋อโอเคก็ภาคนี้ก็หลักๆ ก็จะมาเป็นเส้นเรื่องของคุณมินจุระที่จะมาเจอกับผีพี่นาคแล้วก็พาทุกคนไปแบบเจอเหตุการณ์ต่างๆด้วยกัน ซึ่งภาคนี้แต่ละคนถ้าเห็นจากตัวอย่างก็จะมีแบบเส้นดราม่าด้วยเส้นแบบความหลอนที่แบบมากกว่า ภาคก่อนๆด้วย แต่ว่ากลิ่นอายของความเป็นพี่นาคก็ยังคงอยู่ครับ
ตาเหรอลูกตา
ตา
เลิกเป็นเนรแล้ว
ครับผม
เลิกอะไรคบกับใคร
เลิกเป็นเนรเหรอพระ
คบกับพี่นนท์ครับ
นี่พูดกับหนูแล้ว
อันนี้คือประกาศตรงนี้เลยเลย
ว่า
กลับมาคบกับพี่เอมแล้วครับ
เฮ้ย
นนท์น่ะ
เอาหอมเลยหอมเลยพี่เอ็มให้เท่าไหร่พี่ให้เบิ้ล
ขอให้ทุกคนโฟกัสเรื่องหนังก่อน
อะไรนะครับเลิกเป็นเนรแล้วใช่ภาคนี้ก็เลิกเป็นเนรแล้วครับเพราะว่าน็อตเนี่ยต้องสึกออกไปเรียนต่อในกรุงเทพ แล้วมันจะมีอยู่วันหนึ่งที่มีเหตุจำเป็นทำให้กลับมาเจอกับแก๊งพี่นาคอีกครั้งหนึ่งใช่ครับ
ก็เป็นพล็อตทั่วไปที่พระเอกกลับมาเจอนางเอก
ตัวพระกับตัวพระกลับมาเจอกัน ใช่
ดูแลก่อน
เอ็มไม่ต้องฝั่งนู้นเลยสิน้องๆก็
น้องๆเป็นไงบ้าง
พี่เจม
เจมเขาเรียกเจมอยู่เจม
ภาคนี้ก็เป็นเฟิร์สบอลลูนเหมือนเดิมครับ แล้วก็ยังมีความตลกตัดออกมาเหมือนจะ มีความแบบลุ้นดราม่านะ แต่ว่าจริงๆก็ยังมีความตลกอยู่สำหรับใครที่รออยู่ครับแล้วก็มีน้องมาเซอร์ไพรส์น้องแปนครับภาคนี้
เป็น
พูดดังนิดนึง
อะไรนะครับ จากภาคก่อนมาว่าแปลใช่ไหม
ครับผม
ภาคนี้เป็นยังไงบ้าง
ภาคนี้ก็มาเป็นปริศนาครับผม อย่างตอน teaser ต่างๆนานาผมก็ทิ้งปริศนาไว้มากมายแล้ว อาจจะเป็น hint บางอย่างให้คนดูเข้าไปแล้วแบบมาลุ้นว่าแบบสิ่งที่เราคิดมันถูกหรือผิด ชายรับแลนเนี่ยจะมาตอนไหนจะเกี่ยวข้องอะไรกับคุณโทก็ต้องมาดูกันในเรื่องครับผม
ลูกแนะนำตัวหน่อย
ครับชื่อกาโต้นะครับ ก็เป็นเด็กใหม่มาจอยในครอบครัวพี่นาคนะครับ ก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากครับ แล้วก็รู้สึกดีมากที่ได้มีโอกาสเข้ามาเล่นเรื่องนี้
เป็นเรื่องราวเป็นเรื่องของหน้ากากผีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ภาคนี้เราดีไซน์พี่นาคให้ดูต่างจากทุกภาคเราก็เลยมีเจ้าหน้ากากนี้มาแต่หน้ากากนี้แบบมีที่มาที่ไปนะครับแต่ว่าขอให้เป็น
มีคนถามว่าทำไมพี่เอไม่ถอดหน้ากากคะ
ถอดแล้วนะคะ
เดี๋ยวตรงนี้เสร็จ เดี๋ยวนักข่าวคนถามเดี๋ยวรอแป๊บนึง ไม่ต้องยื่นหน้ามาเดี๋ยวยื่นไปเอง
อุ้ยแต่ลิปปากฉ่ำมากมีเคล็ดลับอะไรพิเศษเปล่า
จริงๆแล้ว
มิที
มึงกูอายคนตัดออก
confirm หน่อยครับพี่เอ
ก็จะบอกว่าในทุกๆภาคแต่1 2 3 4พวกเราตั้งใจจริงๆ แล้วก็อยากจะบอกว่าทุกคำติชมไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ทั้งแบบอยากให้พัฒนา เอ็มพูดว่าไงดีอะทั้งพ่วงกับแล้วก็นักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกคนทำงานกันหนักมากขึ้น ภาคนี้ ใช้คำว่าครบรสแล้วกันค่ะ มันแบบว่ามันได้ผ่านการ grooming มาแล้วอะระยะเวลากว่า 45 ปี เราบอกกับที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแถวบ้านไม่เกี่ยวกับบทเรา ก็อยากให้ไปดูนะคะ ภาคนี้ครบรสจริงๆ แล้วอยากบอกว่าสนุกมากๆ เปิดใจให้หนังไทย เปิดใจให้พี่นาคแล้วก็เปิดใจให้
พูดเลยไหมครับ
พี่ไมค์ครับฝากหนังหน่อยครับ
ก็ยังไงใกล้แล้วนะครับ 22 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็ทุกโรงทั่วประเทศอยากฝากให้ไปชมพี่นาคกันนะครับ ทั้งแฟนคลับที่เดิมๆของพี่นาคที่ยังรักพี่นาคอยู่แล้วก็แฟนคลับคนใหม่ๆที่จะเข้ามานะครับ เปิดใจพวกผมนะครับ ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
บ๊ายบาย
นะคะ